กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทักทายกันคือเก่าคือเดิมมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็สิแปลกหูแปลกตาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้พามาจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องเป็นหอศิลป์และพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหลายๆคนก็เคยผ่านผ่านไปผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องก็ได้โอกาสแวะมาเที่ยวมาชมเนาะพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศหอศิลป์และพิพิธภัณฑ์มาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมหน้าตาพิพิธภัณฑ์เพิ่นก็งามงามเด้พี่น้องเข้าไปข้างในแต่ได้ข่าวว่าเพิ่นสิย้ายไปติดไปตั้งอยู่หม้องใหม่แล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนก่อนที่เพิ่นจะย้ายเนาะพี่น้อง แต่เข้าไปข้างในเพิ่นก็มีการเก็บของหรือว่ารื้อของบางอย่างออกไปแล้วค่ะบางส่วน แต่ว่าเราก็เดินตามที่เพิ่นแนะนำเลยเด้อพี่น้องมาแล้วก็ได้ มีลูกศรสีแดงวางเป็นจุดให้เราเดินตามไปเลยพี่น้อง อันดับแรกเราก็ซื้อตั๋วผ่านเข้าเนาะพี่น้องหกสิบบาทเนาะพี่น้องก็เข้าไปข้างใน หน้าตาของไอ้เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ของเพิ่นก็มีหลากหลายเด้อพี่น้องเดินเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เอง อันนี้ก็สิเล่าพอคร่าวๆให้พี่ให้น้องได้ฟังก่อนเด้อพี่น้องว่ามันเป็นมาจั่งใดเนาะพี่น้องพอสิได้รู้คร่าวๆเนาะพี่น้องหอศิลป์และพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองเป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนเด้อพี่น้องตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่บริเวณใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว
อืมก็จะไปตามนี้แหละ
เป็นกลุ่มอาคารจัดแสดงจำนวนหลายหลังพี่น้องเรื่องราวที่แสดงภายในเนื้อหาหลากหลายบางส่วนเชื่อมโยงกับสงครามโลกครั้งที่สองการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควบางส่วนก็เป็น เรื่องส่วนตัวของเจ้าของเพิ่นผู้สร้างเองเนาะพี่น้องและบางส่วนก็เกี่ยวข้องเป็นเรื่อง
นู่นลูกศรตามเข้าไปเลย
การค้าธุรกิจอัญมณีพี่น้องน้องก็สิมีแบบว่ารายละเอียดแบบต่างๆที่เราเข้าไปชมในสถานที่เนาะพี่น้องพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองนี่ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปดพี่น้องโดยคุณอรัญจันทร์ศิริพี่น้องเป็นผู้รวบรวมเรื่องราวสิ่งของของใช้ต่างๆในสมัยสงครามโลกเพื่อจัดแสดงให้เห็นสิ่งที่คงเหลือเอาไว้โดยจัดแสดงที่หอเป็นหอศิลป์และพิพิธภัณฑ์สงครามโลกด้านนอกเป็นอาคารจะเห็นเครื่องจักรไอน้ำรถจักรไอน้ำนี่พี่น้องคันบักใหญ่จอดอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องคันเข้าไปเราก็สิพ้อรถจักรเลยพี่น้องคันใหญ่ๆทางเข้าประตูตรงซื้อบัตรเด้อพี่น้องส่วนตัวมีภาพถ่ายทางประวัติศาสตร์สงครามโลกอาวุธและหลักฐานต่างๆพี่น้องนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงประวัติศาสตร์ชาติไทยเด้อพี่น้องสงครามระหว่างไทยกับพม่าและของสะสมต่างๆเช่นดาบลูกระเบิดของเงินโบราณพี่น้องยานพาหนะของชาวญี่ปุ่นที่เอามาใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นพี่น้องน้องก็แปลกหูแปลกตาไปครั้งแรกก็ตื่นเต้นเด้พี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่ออันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่พี่น้องตอนมานั่งตัดคลิปก็รู้สึกว่าโอ้ยสิบอกพี่บอกน้องเพิ่นไปจั่งใดน้อเรื่องราวผู้เพิ่นไปเพิ่นก็สิมาเล่าเรื่องราวกันได้เป็นทอดๆเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องก็อาจจะได้เก็บภาพบรรยากาศมาบ่ครบดอกพี่น้องแต่ว่าน้องก็พยายามเก็บภาพบรรยากาศต่างๆมาให้พี่ให้น้องอันนี้ภายในอาคารที่พี่พี่น้องเห็นอยู่นี่พี่น้องเป็นอาคารก็เย็นร่มรื่นดีอยู่เด้พี่น้องมีเสียงน้ำไหลเปิดเพลงเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกดนตรีเกี่ยวกับสงครามโลกเพิ่นน่ะพี่น้องก็ตื่นเต้นดีเด้พี่น้องพอเข้าไปในนั้นน่ะก็ได้ก็สิเห็นภาพบรรยากาศเห็นพระเห็นอิหยังที่เพิ่นวางเป็นประดิษฐานอยู่พี่น้องน้องก็ได้เก็บภาพบรรยากาศจั่งซี้พี่น้องเห็นบ่ รถที่เพิ่นเป็นรถเขาเรียกว่าใช้ในสงครามโลกแหละพี่น้องนี่เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องหน้าตารถเพิ่นก็จอดมันก็เริ่มผุพังแล้วล่ะพี่น้องก็ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นของส่วนเราเอกชนเพิ่นเฮ็ดเองเนาะเพิ่นว่าจั่งใดก็จั่งใดก็ได้อันนี้ก็คือน้องก็บ่ได้เก็บรายละเอียดมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดกระทะใบบักใหญ่ใหญ่อีหลีพี่น้องกระทะน่ะเพิ่นเก็บรวบรวมไว้ก็ใช้อันนี้คือใช้จริงในในเขาเรียกว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนาะพี่น้องมีรถมีอิหยังเด้พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องตามเท่าที่เก็บได้เด้อพี่น้องแต่ว่าเรื่องราวก็ความเขาเรียกว่าตื่นเต้นก็มีให้เห็นอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องน้องอาจจะบ่ได้เก็บเข้าไปในรายละเอียดลึกๆเพราะว่าอาจจะผิดหลักของ YouTube เด้อพี่น้องน้องอาจจะบ่ได้เก็บอันใดที่มันแบบว่าน่ากลัวแน่น้องก็สิพยายามที่จะบ่ไปถ่ายหรือซูมเอามา
เธอดู อันนี้เขาได้กลิ่นขนมสุกใช่ไหม น่ะ มันได้กลิ่น เธอรถสวยอ่ะ
จั่งซี้พี่น้องรถจากสมัยแต่ก่อนพี่น้องหน้าตาเพิ่นก็สิจำลองมาไว้ให้เราเบิ่งเนาะพี่น้องก็สวยงามเด้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ได้เฮาก็เหมือนเราเข้าไปในโลกของ
อืม มันสวยนะเนี่ย เออ
เขาเรียกว่าตอนยุคนั้นเนาะพี่น้องเนาะรถเบิ่งพี่น้องรถโฟล์กสวยงามเด้พี่น้องถ้ามาเล่นในคุมื้อนี้ก็คือสิเท่หรือคลาสสิกดีเนาะหน้าตาก็สวยสวยเด้รถเพิ่นก็ได้พี่น้องถ้าสมัยนั้นก็คือสิว่าสุดยอดแหละพี่น้องอันนี้ก็น้องพยายามเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งน้องก็แอบซูมเข้าไปข้างในนำพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งเบาะเพิ่นยังเป็นของเก่าๆที่บ่ได้ถูกเปลี่ยนเด้พี่น้องเห็นบ่หน้าตาเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่
อืมอือหือ มันเป็นเหล็กแล้วนะเธอ
ดูแปลกๆหูแปลกตาแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องอันนี้น้องก็ย่างเลาะภายในอาคารนี่แหละพี่น้องแต่ว่าอันน้องก็จะไปบ่ครบเด้พี่น้องอันนี้สิเป็นหมวกโบราณเนาะพี่น้องหมวกก็สิเป็นเหล็กเด้พี่น้องแต่ว่าเราก็สิเข้าไปเราสิได้พยายามได้คือเรียกว่ามันเป็นกลิ่นสนิมอะพี่น้องผู้บ่มักกลิ่นก็สิบ่ค่อยโอเคปานใดแต่ว่าน้องก็พอเก็บภาพมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องเป็นหมวกที่ใช้ในสงครามตอนนั้นที่เพิ่นพอจะเก็บรวบรวมได้แล้วก็มีพวกเรือพวกอันนี้พี่น้องหลากหลายอยู่เดะเขาเรียกว่าของสะสมเพิ่นก็ดูแปลกๆหูแปลกตาแต่ว่าเราบ่เคยเห็นมันเราก็ได้ไปเห็นเนาะพี่น้องจั่งซี้พี่น้องอาจจะเพิ่นสิเก็บรวบรวมประมาณนี้เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเห็นว่าเพิ่นสิย้ายเพิ่นอาจจะบ่ได้แบบว่ายังบ่ได้เอาไปไว้หม้องอื่นแต่ว่าเพิ่นก็รวบรวมไว้ทันได้เก็บแบบว่าหม้องดีๆเท่าใดดอกแต่ว่าก็สิเป็นภายในอาคารจั่งซี้ก็สิเห็นพวกจักรยานที่พี่น้องเขาเรียกว่าจักรยานสะสมของเพิ่นก็หลายเด้พี่น้องแต่สมัยนั้นอาจจะเคยเห็นในหนังในละครน่ะพี่น้องนี่มาเบิ่งในนี้ก็โอ้มันเป็นจั่งซี้นะพี่น้องเป็นตาใช้อยู่ตั่วพี่น้องสวยงามแท้เดะเห็นแล้วก็เออเป็นตาอยากเอามาลองปั่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคือว่าล่ะ
หมวกพัดลม อือฮึ จักรยานสวยมีเติมน้ำมันด้วยนั่นน่ะ เจแปนอ่ะ เป็นไงล่ะ อืม เออขึ้นได้ไหมล่ะ
อันนี้เป็นของสะสมเด้ออันนี้พี่น้องน้องก็เก็บภาพมาให้เบิ่งบางส่วนเนาะอันนี้หน้าตาจักรยานเช่นจักรยานมอเตอร์ไซค์พี่น้องหุ่นจำลองต่างๆสิหลากหลายพี่น้องแล้วคือเป็นชั้นสองเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าของสะสมของเพิ่นแหน่ที่เอามาให้เบิ่งก็หลากหลายอยู่พี่น้องก็ติดตามน้องคลิปน้องไปเด้อพี่น้องสิเห็นอ่าเขาเรียกว่า ของสะสมน้องอาจจะบรรยายได้บ่ครบอันนี้มันเป็นชั้นสองน้องก็เดินตามลูกศรเพิ่นนี่แหละพี่น้องก็ขึ้นไป เขาเรียกว่าขึ้นไปตามลูกศรวนไปตามลูกศรมันก็สิเป็นนี่พี่น้องเป็นห้องเก็บอาคารจั่งซี้ก็เป็นของที่เราบ่ค่อยเคยเห็นสักเท่าใดดอกพี่น้องนอกจากว่าอาจจะว่าบ่เคยเห็นแหละพี่น้องจะดูแปลกหูแปลกตาแหน่จักหน่อยพอเข้าไปในระบบอาคารของเพิ่นแล้วก็ได้น้องก็ย่างเลาะแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะส่วนบรรยากาศอื่นๆเนี่ยน้องก็บ่ได้ขออธิบายเด้อพี่น้องอันนี้ก็สิเก็บภาพเท่าที่ที่เห็นได้ก็เอามาอธิบายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องมาติดตามกันเบิ่งไปยาวๆเด้อพี่น้องคลิปมันค่อนข้างจะยาวประมาณสิบแปดนาทีกว่าพี่น้องไล่เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้องอันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนที่เดินเลาะพี่น้อง
จักรเย็บผ้า
มีจักรเย็บผ้าสมัยแต่กี้ก็เป็นตาใช้อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าคุมื้อนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่เนาะพี่น้อง จักรแบบนี้เป็นจักรเย็บผ้าโบราณ
อืมของญี่ปุ่นอ่ะ
ที่บ้านน้องอยู่ต่างจังหวัดก็ยังมีใช้อยู่เด้พี่น้อง จักรหัวสีดำและจักรจีนแดงหรือว่าเขาฮ้องว่าจักรญี่ปุ่นหรืออิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่บ้านก็มีอยู่โตหนึ่งพี่น้อง เวลาจะใช้ก็งัดมันขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ
มันซ่อมเป็นนาฬิกาที่บ้านใช้มาก่อน
แล้วก็เอามาตั้งเนาะ จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นโรงจักรของมันเองเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นพวกแจกันขวดใส่เหล้าขวดอิหยังซี้พี่น้อง เพิ่นสิเอาไว้จัดแสดงหลากหลายหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะ อาจจะเว้าบ่ครบแต่ว่าก็ให้เห็นบรรยากาศกันเนาะพี่น้อง กล้องถ่ายรูปเอยอิหยังเอยที่เราบ่เคยเห็นแต่อาจจะเคยมีในร้านถ่ายถ่ายรูปสมัยแต่กี้
บรรพบุรุษเกาหลี
น้องก็ยังเคยได้ถ่ายอยู่เดะพี่น้อง อันนี้เครื่องฉายหนังเนาะพี่น้อง เครื่องฉายหนังฉายวิดีโอก็สิมีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามที่เพิ่นเอามาจัดแสดงไว้ให้เราเบิ่ง อันนี้เครื่องอากเนาะ สมัยโบราณที่เขาฮ้องเนาะพี่น้อง เครื่องฉายหนัง ใครเคยได้ผ่านไปผ่านมาสมัยแต่กี้เคยได้ไปเบิ่งหนังกลางแปลงเนาะพี่น้อง ก็สิมีจั่งซี้ให้เห็นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องข้าวของเครื่องใช้เพิ่นของส่วนตัวของ อ่า ผู้เจ้าของที่เอาเป็น เจ้าของอาคารที่จัดแสดง หรือเป็นของสงครามสมัยโลกครั้งที่สองก็มีพี่น้อง เอามาจัดแสดงไว้ให้เราได้มาเห็นมาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นพวกไอ้แนวเสื้อผ้าแนวเรียกว่าของกินของใช้เนาะพี่น้อง อันนี้กระเป๋ากระเป๋าของญี่ปุ่นเนาะสมัยแต่กี้ เพิ่นก็มีจัดแสดงไว้หลากหลายเดะพี่น้อง เข้าไปแล้วก็ตื่นหูตื่นตาตื่นใจเนาะ อันนี้เพิ่นจำลองมาให้เราเบิ่ง อันนี้น้องก็บ่เคยเห็นดอก อันนี้ที่เขาไว้สำหรับเฮ็ดสะพานสมัยแต่กี้เป็นค้อนตอกสิ่วหรืออิหยังจั่งซี้พี่น้อง
เงินเหรอน่ะ
หลากหลายจริงอีหลีพี่น้อง อันน้องก็บ่เคยเห็นก็ได้มาเห็นอยู่ตรงนี้ล่ะ
เงินนะ
บางที่บางบ้านก็ยังเคยยังมีเคยได้ใช้อยู่พี่น้องอุปกรณ์แบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าบางนี้
ลองซูมให้ดูนะ
อย่างลุงระเบิด อันนี้เป็นเงินเด้พี่น้องที่ซูมเข้าไปให้เบิ่งนี่พี่น้อง หน้าตาของเงินเพิ่นเป็นมัดๆจั่งซี้เด้พี่น้อง น้องก็ซูมไปหลายมัดอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ก็ได้ซูมให้เบิ่งเนาะ เงินเก่าเงินโบราณสมัยแต่กี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็มาเล่ารายละเอียดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผู้ที่เคยไปแล้วเนาะพี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือเว้าสู่กันฟังได้เนาะพี่น้อง ไปจั่งใดเป็นจั่งใดเมื่อตั้งแรกๆเป็นจั่งใด พอตั้งตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนาะ น้องก็ได้อายุจะบ่กี่ปีเองเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นแบงก์นะพี่น้อง ธนบัตรต่างๆเนาะ เพิ่นเอามาจัดแสดงไว้ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ให้ลูกให้หลาน เขาเรียกว่าพามาเบิ่ง พาลูกพาหลานมาเบิ่งก็ได้เนาะ เป็นแนวความรู้เนาะพี่น้อง เขาเรียกว่าถ้า เด็กน้อยสมัยก่อนก่อนก็คืออาจจะรู้เนาะ สมัยกับทุกมื้อนี้อาจจะบ่เห็นนะ แต่ตัวน้องเองบางบางแบงก์น้องก็บ่รู้จักดอกพี่น้อง ก็คือเป็นเงินทั้งธนบัตรของทั่วโลกแหละพี่น้อง เขาสิมีเขียนบอกอธิบายให้อยู่ ก็ไปเบิ่งเบิ่งพาลูกพาหลานไปเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่สวยงามเนาะ อันนี้ก็ได้ เรียกว่าหลากหลายสวยงามให้เราได้เข้ามาชมมาเยี่ยมมา มายามเนาะพี่น้อง คนไปคนมาก็ส่วนใหญ่ก็สิมาเบิ่งนี่แหละพี่น้อง รายละเอียดสมัยแต่กี้โบร่ำโบราณเราเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเขาเอาไว้เรียกเตือนความทรงจำที่อดีตผ่านมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ เว้ากันก็ได้เนาะพี่น้อง บ่นัวหัวม่วนให้พี่ให้น้องได้รับทราบข้อมูลบางๆคร่าวๆเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเงินพี่น้องที่วางอยู่บนโต๊ะนี่ก็น้องก็เลยซูมมาให้เบิ่ง อันนี้เป็นของส่วนตัวที่ของเพิ่นสะสมเนาะ อันนี้ก็ได้ เรื่องราวต่างๆที่เพิ่นเอาเขาเรียกว่าเก็บสะสมไว้ให้เรา เขาเรียกว่าชุมชนคนรุ่นหลังได้เขาเรียกว่าย้อนถามถึงอดีตที่ผ่านมาเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าให้เราได้เตือนความทรงจำให้เห็นเรื่องราวของเขาเรียกว่าประเทศไทยเราที่ผ่านมาผ่านจักยุคผ่านจักสมัยเนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้สิเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเนาะอันนี้หลากหลายอันหลายอย่างเนาะพี่น้องที่จะแสดงอันนี้เป็นบริเวณทางนอกด้านนอกอาคารเนาะพี่น้องเมื่อกี้น้องเข้าไปด้านในอาคารอันนี้รอบนอกของอาคารเดี๋ยวนี้น้องก็ย่างออกมาด้านนอกแล้วพี่น้องจะเห็นภาพบรรยากาศรอบนอกของอาคารที่จะแสดงอันนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆที่เพิ่นเอาไว้ให้เราเนาะพี่น้องแต่ละจุดก็สิเขาเรียกว่ามีมีเรื่องราวมีเขาเรียกว่าแฝงด้วยเขาเรียกว่าข้อมูลต่างๆที่เพิ่นเอาไว้จัดแสดงเนาะอันนี้สิเห็นเครื่องบินสองลำเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องตั้งอยู่ตรงนี้ตระหง่านอยู่พี่น้อง
มีรถขึ้นมาจอดนี่เหรอ อันนี้ขับได้
ก็สวยงามเด้พี่น้องอันนี้ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งบริเวณรอบนอกเนาะพี่น้องถัดออกไปจักหน่อยก็สิเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควเนาะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะตรงบริเวณนั้นเนาะ
เหรอ เดี๋ยวฉันให้ การ อัดวิดีโอก่อน
หน้าตาบริเวณอาคารรอบนอกเป็นจั่งใดก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะอันนี้น้องก็ย่างรอบๆอาคารแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้พี่น้องว่าเป็นแนวใดอาคารข้างนอกนี่พี่น้องวิวด้านนอกก็สิประมาณนี้พี่น้องเห็นดำๆอยู่ตรงพู้นเป็นสะพานเด้ออันนี้พี่น้องน้องถ่ายมุมกว้างมุมขวาเอ่อเขาเรียกว่าซ้ายขวาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศเครื่องบินให้เห็นชัดๆเนาะพี่น้องนะเห็นตัวสถูปเนาะพี่น้องเจดีย์ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้น้องถ่ายเป็นเก็บมุมกว้างให้เนาะอันนี้ก็ได้นี่สิเป็นข้างในบริเวณด้านในอาคารอีกมุมหนึ่งก็สิเป็นหยังพี่น้องแต่ว่าเป็นห้องโล่งเดะอันน้องบ่เคยเนาะพี่น้องแต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีหรือหรือมีอิหยังแหน่วางจัดแสดงหรือเปล่าน้องบ่รู้แต่ว่าน้องก็เห็นแต่ภาพที่เพิ่นเขียนเป็นผนังไว้เนาะพี่น้องเป็นเรื่องราวแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละไอ้เนื้อหาที่เพิ่นเขียนเขียนเอาไว้เนาะพี่น้องถ้าใครมีเวลาก็ไปหาอ่านเบิ่งติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้น้องเก็บภาพรวมๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนี้เนาะพี่น้องเจ้าตากสินหรือจั่งใดนี่แหละพี่น้องน้องก็เก็บภาพมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่องประวัติศาสตร์น้องก็สิบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องน้องก็อาจจะบ่ได้อธิบายได้ชัดเจนสักเท่าใดเนาะพี่น้องน้องก็เวลามันก็น้อยนำมื้อนั้นน้องก็เก็บภาพบางส่วนว่าเออในนี้มันมีอิหยังแหน่เผื่อพี่เผื่อน้องอยากไปอยากไปชมเนาะพี่น้องเนาะก็ได้แวะได้ไปชมเบิ่งเด้อพี่น้องเห็นเรื่องราวที่เพิ่นเอาไว้เขียนในผนัง
ไม่บอกคุณนะ
ก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องก็เขาเรียกว่าก็สวยงามเดะพี่น้องถ้าหากว่าเพิ่นย้ายไปหม้องอื่นอาจจะเฮ็ดว่าดีขึ้นมากกว่าเก่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่บางส่วนที่เก็บมาได้ก็คือก่อนที่เพิ่นจะย้ายไปก็อาจสิได้เห็นภาพจั่งซี้ล่ะพี่น้องแล้วก็สิเป็นแบบแบบเขาเรียกว่าในอาคารที่จัดแสดงเนาะพี่น้องอันนี้น้องก็ย่างออกมาจากข้างนอกแล้วพี่น้องก็ขึ้นมาตรงข้างบนอาคารแล้วพี่น้องอันนี้ขึ้นไปข้างในเก็บภาพบรรยากาศอันนี้คือบนสุดของอาคารที่จัดแสดงเนาะน้องก็สิซูมเก็บภาพบรรยากาศวิวว่าเออเป็นแนวใดลงไปให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องอันนี้ก็ได้อันนี้ถ่ายภาพรวมๆให้เบิ่งเนาะอันนี้ก็ได้นี่เห็นบ่ตรงอาคารที่เป็นสถูปนี่น้องเข้าไปอาคารที่มุมนั้นมุมนี้ที่น้องไปถ่ายเก็บออกมาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องน้องก็มีขึ้นไปอีกเดะพี่น้องสุดๆแต่บ่มีหยังดอกพี่น้องไปถ่ายเอาวิวเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องซื่อๆวิวก็สวยงามเด้พี่น้องฟ้าก็บ่ค่อยแดดปานใดดอกมื้อนั้นแต่ว่าก็คือเหมือนฝนจะตกน้องก็บ่ได้ไปแบบว่าเตรียมอุปกรณ์หยังไปเพราะไปแบบปุบปับเนาะอันนี้ก็จะได้บ่ได้ภาพที่ครบสมบูรณ์สักเท่าใด มื้อนี้ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนให้พี่ให้น้องก็เป็นมุมเขาเด้อพี่น้องอันนั้นสวยงามบ่พี่น้องเห็นบ่ในสะพานเห็นบ่เห็นดำๆตรงนั้นน่ะพี่น้องพู้นวิวไกลๆพู้นอยู่สะพานเด้อพี่น้องอันน้องก็ย่างเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งชมภาพบรรยากาศกันไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้เห็นบ่นี่สวยงาม น้องก็พยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดเนาะเรื่องราวรายละเอียดต่างๆอาจจะในพิพิธภัณฑ์น้องอาจจะเล่าบ่ได้ครบเด้อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยแหน่จักหน่อยเพราะว่าจั่งใดก็ได้คือมีเวลาน้อยก็สิภาพอาจจะบ่ได้เตรียมตัวไปนำแหน่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาฟ้าวมาตัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนี้
เราต้องซื้อแล้วแหละ
ผ่านมาแล้วสิย่างไปตรงสะพานเด้อพี่น้องอันนี้ก็สิมีตลาดน้อยๆหนึ่งล่ะพี่น้องตรงบริเวณนี้มีของอยู่ของกินของขายของฝากที่ระลึกเนาะพี่น้องพวกเรียกว่าพลอยเพยก็หลายเด้พี่น้องอันนี้ของกินเนาะพี่น้องเนาะก็สิพยายามที่จะถ่ายซูมแต่ของกินนี่ล่ะเริ่มหิวแหน่จักหน่อยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้มาให้พี่ให้น้องสิเป็นลานกว้างก่อนสิย่างไปตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควพี่น้องอันนี้ก็เป็นลานกว้างเนาะพี่น้องเรียกว่าลานอเนกประสงค์ของเพิ่นนี่ล่ะอันนี้ก็สิเป็นทางรถไฟเด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้ไผไปไผมาก็สิรู้เนาะพี่น้องแถวนี้ก็สิมีอิหยังแหน่ขายแต่ว่าน้องก็
<chuckles> ซื้อจากนี่แหละไปโลด
เขาเรียกว่าฝั่งพู้นน้องก็บ่ได้ข้ามไปที่เห็นฝั่งมุมนี้พี่น้องน้องก็พยายามเก็บภาพตรงสะพานย่างข้ามไปตรงสะพานว่ามีอิหยังเนาะพี่น้องในสะพานแต่ก็โดนโดนแล้วเขาเรียกว่าคลิปก็ยาวแหน่พอสมควรอันนี้พี่น้องเห็นบ่ในบริเวณในรอบๆข้างๆสะพานไอ้ทางรถไฟเพิ่นก็สิมีขายของเดะของอยู่ของกินก็หลากหลายของฝากของต้อนก็หลายหลายพี่น้อง
พู้น พอกับเราเลยเธอ <chuckles>
มีกำไลพวกอะไรเขาเรียกเพชรพลอยนะพี่น้องสมัยก่อนเพิ่นเอามาขายทุกมื้อก็มีอยู่พี่น้องกำไลหินพวก พลอยพวกอิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องคือว่าแล้วเป็นแหล่งค้าพลอยเก่าเนาะกาญจนบุรีน้องก็พอบ่ได้ข้อมูลตรงนี้น้องอาจจะบ่กล้าเล่าไปหลายเพราะว่าอาจจะผิดเนาะพี่น้องแต่ว่าก็คือก็มีให้เห็นอยู่พี่น้องเขาเจ้าร้านรับซื้อพลอยขายพลอยเนาะพี่น้องขายพวกอ่าเรียกว่า กำไลหินพวกที่เขาเจียเรียบร้อยแล้วก็ถูกเดะพี่น้องเส้นละยี่สิบบาทก็มีพี่น้องหรือว่าเป็นลูกปัดลูกอิหยังจั่งซี้พี่น้องก็แวะๆมาเที่ยวมาชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อมาซื้อติดมือติดไม้ไปเป็นของต้อนของฝากก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นตรงบนสะพานที่น้องเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องคนก็หลายอยู่เดะพี่น้องมื้อนั้นมาเที่ยวกันแต่คนก็เต็มหนึ่งพี่น้องบ่ค่อยขาดดอกเพิ่นว่าตรงนี้ก็ได้คนนักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิมาอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องก็คนคนบ้านเราแหละช่วงนี้ก็คือเที่ยวสงกรานต์เนาะพี่น้องก็ได้แวะๆมาเที่ยวพามาเก็บภาพบรรยากาศ นี่พี่น้องความงดงามของสะพานพี่น้องความขลังของสะพานนำพี่น้องก็เรียกว่าของเก่าของมีมนต์ขลังของมีตำนานมีอดีตเนาะพี่น้องเฮามาเราก็เรียกว่าเตือนความทรงจำว่าเออมันมีอิหยังให้เราเนาะเรื่องราวที่เขาฝากไว้ให้เราได้คิดเนาะชนรุ่นหลังว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้อันนี้ก็มาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะงามเดะพี่น้องอันนี้ก็ได้โดนๆได้มาเทื่อก็บ่ค่อยได้มาดอกพี่น้องทางนี้ก็ได้น้องก็มาอยู่จังหวัดกาญแต่บ่เคยมาสะพานนี้ดอก คือ แทบจะบ่ได้มาตรงนี้เลยพี่น้องก็มาก็คือรอบนอกตรงนี้ก็เพิ่งได้มีโอกาสมาเนาะมื้อนี้ก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาฝากพี่ฝากน้องปันพี่ปันน้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องอันนี้เห็นบ่น้ำเพิ่นก็ สายน้ำเพิ่นก็เงียบขรึมเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยแบบว่าขยับปานใดดอก แต่ว่าน้องก็เก็บซูมภาพบรรยากาศได้บางส่วนนี่ล่ะพี่น้อง ว่าสิเดินไปสุดก็บ่สุดเดะพี่น้องเมื่อย มันร้อนพร้อม แต่ว่ามันเหมือนจะบ่มีแดด แต่ว่ามันก็แอบร้อนอยู่เดะพี่น้อง ด้วยความที่ว่ามันอบอ้าวฝนสิตกแหละพี่น้อง มื้อที่มาก็ฝนก็เริ่มสิตกเดะพี่น้อง ตอนมาถึงบ้านก็ฝนตกอยู่แถวกรุงเทพมหานครเราก็ฝนตกเดะ แต่ว่าตรงที่กาญน่ะฝนบ่ตก แต่ว่ามันเริ่มอบอ้าวแล้วพี่น้อง หลังจากที่น้องมาก็คือฝนมันก็น่าจะเริ่มตกแล้วล่ะ เพราะว่าจากที่ว่าสังเกตเพิ่นก็ลงข่าวลงหยังเนาะว่าฝนตกเกือบทั่วประเทศอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้มาชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเรื่องราวมันเป็นมาจั่งใดเนาะพี่น้องเรื่องราวก็แฝงไปด้วยคติธรรมหรือว่าแฝงไปด้วยเขาเรียกว่าความทรงจำต่างๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้น้องก็ได้มาเห็นกับหูกับตาเองก็เขาเรียกว่ามีมนต์เหมือนมีมนต์ขลังแหละพี่น้องมาตรงนี้ก็เฮ็ดให้เรา ถ้ามีโอกาสน้องก็สิกลับมาอีกครั้งเด้อพี่น้องมาหาถ่ายภาพให้พี่ให้น้องเบิ่งเก็บเรื่องราวให้ได้มากที่สุดเอาไว้ปันพี่ปันน้องไว้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะจะผ่านไปสักกี่ปีกี่เดือนถ้าเราวิดีโอของเรายังคงอยู่ก็สิอยู่ในนี้นะพี่น้องในช่อง YouTube ที่ผ่านไปเรื่อยๆก็สิมีคนเข้าแวะเวียนเข้ามาชมเนาะพี่น้องผู้น้องก็ขอฝากผลงานเอาไว้ให้พี่ให้น้องมารับชมเด้อพี่น้องแวะเวียนเข้ามาก็ได้จังหวัดกาญจนบุรีมีอิหยังก็แวะเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ได้พี่น้องน้องอาจจะเก็บสถานที่ได้แค่มื้อนี้ได้มาได้แค่สถานที่เดียวเนาะอาจจะบ่ได้ครบเนาะพี่น้องอาจไปหลายหม้องแต่ว่ามันก็บ่ได้แบบว่ามีเนื้อหาสาระน้องก็เลยบ่ได้ลงให้เนาะอันนี้ก็ได้มื้อนี้ก็ได้ลงได้ภาพแค่จุดจุดเดียวเนาะสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่มันอยู่ใกล้กันแน่น้องก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศที่สมบูรณ์ที่สุดได้เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องโอกาสหน้าถ้าฟ้าใหม่ถ้ามีโอกาสมาก็สิพยายามเก็บภาพบรรยากาศหลายๆมุมให้พี่ให้น้องได้มาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นแนวทางเพื่ออยากให้ลูกให้เต้าหรือว่าอยากมาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยวก็ยินดีเด้อพี่น้องที่นี่เพิ่นก็น่ารักในคนแถวนี้ก็ยินดีต้อนรับทักทาย แม่ค้าก็เห็นก็ทักก็ทายก็โอเคพี่น้องเราก็เรียกว่าเป็นจุดแรกที่เฮ็ดเป็นด่านแรกเฮ็ดเขาเรียกว่าต้อนรับคนต่างถิ่นที่เขาแวะเวียนเข้ามาจังหวัดกาญจนบุรีเนาะพี่น้องน้องก็เป็นครั้งแรกที่มาตรงนี้น้องก็อาจจะบ่ได้เขาเรียกว่าได้รายละเอียดหยังสักเท่าใดแต่ว่าก็ยินดีเนาะพี่น้องที่จะนำถ่ายทอดเรื่องราวอาจจะเป็นประโยชน์บ้างบ่เป็นประโยชน์บ้างก็ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องฝากไว้ให้พี่ให้น้องเนาะเอาไว้เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเพื่อเขาเรียกว่า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น้องถ่ายมาก็อาจจะมีประโยชน์แหน่บ่มีประโยชน์ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องขอแค่ได้อ่าถ่ายทอดเรื่องราวให้พี่ให้น้องได้รับชมก็ดีใจเนาะพี่น้องที่พี่พี่น้องเคยเข้ามาแวะเวียนเข้ามาในเบิ่งคลิปของช่อง chalatrontalonthay ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังแรงใจกดไลก์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณอีกด้วยด้วยหัวใจที่แบบว่าพยายามจะถ่ายทอดเรื่องราวอันนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง น้องก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดไลก์กดแชร์ให้น้องมีกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้า